สวัสดีครับเพื่อนๆจากเกษตรและช่าง108ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูวันนี้เราจะพามาดูเครื่องตัดสไลด์นะครับ ที่ใช้กับหินเจียหรือว่าลูกหมูนะครับ สามารถตัดไม้ได้ ความหนาก็อยู่ที่ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ14 เซนนะครับ 14 เซน ตัดได้นะครับ เนี่ยครับ แต่ที่สำคัญเราต้องใส่กาดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ กาดตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเอาออกนะครับ เพราะว่ามันช่วย save อันตรายจากใบตัดได้ เพราะว่าใบตัดหินเจียหรือว่าลูกหมูนะครับ รอบก็จะจัด มากกว่ารอบ ของเลื่อยวงเดือนนะครับ หรือว่ารอบของไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับ เนี่ยครับไฟเบอร์ตัวนี้รอบก็ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ แต่ตัดเหล็กได้ แต่ถ้าว่าหินเจียตัวนี้ครับรอบก็จะจัดมากครับ แล้ว เผื่อใบมันที่มีปัญหาอะไรเราก็ใส่กาดเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูนะครับพอดีถ่ายคนเดียวนะครับ ก็จะถ่ายให้ดู โอเคครับ ตัดขาดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาครับนี่อันนี้แบบปลดล็อกเร็วนะครับ แล้วกดแล้วก็ดึงออกมาได้เลย เนี่ยครับ แผลที่ตัด เดี๋ยวผมจะเอาฉากมาทาบไปดูนะครับ เนี่ยครับ เสมอกันนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นงาน DIY สามารถปรับ 45 อะไรได้นะครับ ตัดเหล็กอะไรก็ได้ แต่เราต้องเปลี่ยนใบก็นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องเกษตรและช่าง108ด้วยครับ เดี๋ยวมีอะไร ใหม่ๆแปลกๆ จะเอามาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ สวัสดีครับ